สวัสดีครับ ผมบี้เฟนเลซิ่งครับผม อาชีพของผมคือเปิดร้านแต่งรถครับผม ร้าน Finracingbike ครับผม อันนี้เป็นรถ Xmax นะครับที่ทำจากร้านฟินทั้งหมดนะครับ ทั้งคันก็จะทำที่ร้านหมดเลยครับจัดสภาพแต่งที่ร้านทั้งหมดครับผม Carbon คันนี้นะครับ เห็นจากรถ Lamborghini ครับผม ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำ Xmax คันนี้ขึ้นมาเป็นลายนี้ทั้งคันนะครับ คันนี้เป็นลายหินอ่อนนะครับ ซึ่งเป็นงานหุ้มนะครับ เป็นงานหุ้มจากทางร้านทั้งหมดเลยครับ อะไหล่ที่ใส่ลงไปใน Xmax คันนี้ก็มีหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มเบรกบนก็จะเป็นของเกลครับผม ตุ้มปลายแฮนด์ของฟิลฟิตติ้งครับผม ระบบเบรกทั้งหมดเป็นของ Brembo ครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสี่ pot ซิ่ง ข้างหลังก็จะเป็นด้วง แล้วก็สายเบรกเปลี่ยนใหม่ทั้งระบบจัดสภาพใหม่ทั้งคัน ล้อก็จะเป็นของ RPK ท่อก็จะเป็นของ GP Racing ครับผม แล้วก็ไล่น็อตไทเททั้งคันครับ ส่วนด้านแท้งก็จะเป็นคลัตช์สีแดงนะครับ ซึ่งเราเอาไป powder coat นะครับ มันก็จะไม่ไหม้ แล้วก็แท้งตัวนี้ก็จะเป็นแท้งแบริ่งครับ โช้คหน้านี่จะโหลดลงมาประมาณสัก 3 นิ้วครับ โช้คหลังจะเป็นโช้คหลังของไนตอนนะครับผม แล้วก็จะมีชุดแต่ง Field Fitting อยู่บางส่วนครับ แล้วก็จะเป็นไมค์กันสะบัด HDMX ครับผม และอันนี้ก็จะเป็นระบบสวิตช์ทำใหม่หมดครับ จะเป็นระบบสวิตช์ของ Honeywell ข้างขวาก็จะเป็นโดมิโนนะครับ ซึ่งทำสายไฟใหม่หมดนะครับ แล้วก็ประกับก็จะเป็นประกับ Active นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเบาะปาดจากทางร้านนะครับ คันนี้ก็ค่อนข้างที่จะทำไปเยอะพอสมควรครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็น Xmax 300 นะครับ แต่เราได้ทำการจัดสภาพแล้วก็ modify ใหม่เป็นชุด 400 นะครับ ตรงนี้ก็ประกอบไปด้วยลูก 82 ชักเดิม ถ้าคำนวณ CC แล้วมันก็จะได้ 400 CC เป๊ะครับ ตามนี้เลยครับ แล้วก็ชุดเครื่องก็ทำใหม่หมดครับ แคมเคิมเหลือข้าวเหวี่ยงยังไม่ได้ทำครับ ระบบเครื่องยนต์ก็ทางร้านเป็นคนทำทั้งหมดนะครับ คันนี้นะครับที่ทำไปทั้งหมดก็จะอยู่ประมาณ 400,000 500,000 กว่าๆครับ อยู่ประมาณนี้ครับ ก็จะมีทั้งระบบเครื่องยนต์ แล้วก็ระบบ Carbon แล้วก็ชุดแต่งทั้งหมดนะครับที่ทำไปมันก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้รถคันนี้มันดูเด่นขึ้นมานะครับ อย่างเครื่องยนต์นะครับที่ร้านทำอยู่ก็อยู่ประมาณ 30,000 กว่าๆ40,000 ครับ แล้วแต่ชุดคิดว่าชอบแบบไหนทำแบบไหนครับผม แล้วก็ชุด Carbon ก็เริ่มตั้งแต่หลักร้อย หลักพันจนถึงหลักหมื่นครับผม อย่างคันนี้ก็อยู่ประมาณ 7-8 หมื่นครับก็อยู่ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเข้ามาคุยถูกใจลดกันได้ครับ ราคาไม่ตายตัวครับ อยู่ที่ว่าคุยถูกใจหรือเปล่า ก็ทางร้านนะครับ จะอยู่ซอยเจริญกรุง 91 นะครับ ถ้าเป็นรถยนต์ก็เข้า 93 ครับ หรือเข้าไปที่เพจ Finracingbike นะครับผม ลองเข้าไปดูได้ครับ มีที่อยู่แล้วก็สินค้าก็จะลงอยู่ในนั้นครับ ลองทักเข้ามาได้ครับ ลองเข้าไปดูในหน้าเพจของเราได้ครับ ตามชื่อนี้เลยครับผม